สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RexSaga Podcast Podcast ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปเจาะลึกโลกดึกดำบรรพ์และเรื่องราวน่ารู้ของเหล่าไดโนเสาร์มาเริ่มต้นการเดินทางกันเลยครับผม
เสียงคลื่นโบราณซัดเข้าหาฝั่งที่ยังไม่มีนกให้บิน ไม่มีป่าทึบให้ลมพัดไหว โลกถอยหลังกลับไปกว่า สี่ร้อย ล้านปีก่อน ช่วงกลางของยุคดีโวเนียนที่นักวิทยาศาสตร์เรียกกันว่ายุคแห่งปลา ผืนน้ำอุ่นโอบคลุมผิวโลกมากกว่าทุกวันนี้ ระดับน้ำทะเลสูงจนซอกแซกเข้าไปถึงแผ่นดิน เป็นอ่าวตื้นยาวไกล ทวีปใหญ่สองกลุ่ม ลอรัสเซียทางเหนือ และกอนวานาทางใต้ ค่อยๆ เคลื่อนตัวเข้าหากัน ขอบทวีปแตกร้าวเป็นแนวหินตะกอนยาวเหยียด กลายเป็นแหล่งเพาะชีวิตชั้นดีสำหรับพืชน้ำและสัตว์ทะเลรุ่นใหม่ ที่กำลังลองผิดลองถูกในห้องทดลองอันกว้างใหญ่ของธรรมชาติ ใต้ผิวน้ำ แสงอาทิตย์กรองผ่านแพลงก์ตอนและตะกอนละเอียด จนกลายเป็นม่านสีเขียวทอง นุ่มนวลและพร่าเลือน พืชน้ำโบราณพลิ้วไหวช้าๆ ตามกระแสน้ำ สาหร่ายยกยอดขึ้นและลงราวกับกำลังหายใจพร้อมมหาสมุทร ฝูงปลาเล็กนับพันเรียงตัวเป็นริ้วเงิน พุ่งเลี้ยวพร้อมกันราวร่างเดียว เมื่อผู้ล่าลอบเข้ามาใกล้ โลกใต้น้ำในเวลานั้นยังไม่มีวาฬ ยังไม่มีฉลามขาว ยังไม่มีสัตว์สี่ขาเหยียบพื้นดิน แต่การต่อสู้ของชีวิตเพื่ออยู่รอดนั้น เริ่มเข้มข้นเสียยิ่งกว่าเสียงฟ้าคำราม เพราะนี่คือช่วงที่ผู้ล่าและเหยื่อเพิ่งค้นพบกันและกันเป็นครั้งแรกอย่างแท้จริง ความหลากหลายของปลาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ปลากระดูกแข็งที่ต่อมาจะให้กำเนิดเครือญาติแทบทั้งหมดในทะเลปัจจุบันกำลังทดลองทรงลำตัวและครีบแบบใหม่ๆ ปลากระดูกอ่อนผู้เป็นบรรพบุรุษของฉลามกำลังฝึกใช้ความว่องไวและประสาทสัมผัส ส่วนอีกสายหนึ่งกลับเดินคนละทิศ เลือกป้องกันตัวด้วยเกราะ กระดูกแผ่นหนาตามหัวและลำตัวเหมือนสวมเกราะนักรบ พวกมันถูกเรียกว่าปลาเกราะ หรือแพลโคเดิร์ม และในหมู่เกราะหนาเหล่านั้น มีเงาหนึ่งที่ใหญ่กว่า หนักกว่า และดุดันกว่าทั้งหมด ลองดำดิ่งลงไปกลางอ่าวตื้นที่กระเพื่อมด้วยคลื่นอุ่น เมื่อสายตาปรับรับแสงพร่าของน้ำได้แล้ว เงามหึมารูปทรงกะโหลกขัดมันวาว จะเลื่อนเข้ามาช้าๆอย่างไม่รีบร้อน มันไม่จำเป็นต้องรีบ ความเงียบคืออาณาเขต ความนิ่งคือความเหนือกว่า เกราะแผ่นหนาที่ยึดซ้อนรอบหัวสะท้อนประกายจางๆ ทุกครั้งที่หันเลี้ยว ดวงตาลึกดำจับจ้องราวกับกำลังคำนวณเส้นทางล่วงหน้า ก่อนจะละสายตาไปทางฝูงปลาเล็กที่กำลังสับสนกับกระแสน้ำวนที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อครู่ ก่อนที่โลกจะรู้จักชื่อของมัน นักบรรพชีววิทยาในศตวรรษที่ สิบเก้า พบเพียงชิ้นส่วนเกราะหัว เศษกระดูกที่แข็งเสียจนเครื่องมือเจาะแทบไม่เข้ากะโหลกที่เหลือเพียงครึ่งยังใหญ่พอจะปิดฝ่ามือชายหนุ่มสองคนได้มิด พวกเขารู้ว่าผู้ถือครองกะโหลกนี้คือสัตว์นักล่าที่ไม่ธรรมดา ทว่าร่างที่เหลือกลับหายไปกับกาลเวลา การค้นพบเพิ่มเติมในเวลาต่อมาค่อยๆ ต่อภาพให้ชัดขึ้น ลำตัวยาวหลายเมตร กล้ามเนื้อหนา แผ่นเกราะซ้อนหลายชั้น และที่สำคัญที่สุดคือ คมมีดกระดูกที่แทนฟันที่กำลังรอเวลาจะประกบลงบนเหยื่อที่พลาดเพียงเสี้ยววินาที น้ำดีโวเนียนไม่ใสสะอาดแบบทะเลในโปสการ์ด มันขุ่นด้วยชีวิตเล็กจิ๋วและตะกอนที่ปั่นป่วนอยู่เสมอ การล่าในโลกเช่นนี้ไม่ได้อาศัยสายตาเท่านั้น แต่มาจากการอ่านกระแสน้ำ การจับแรงสั่นสะเทือน และการรู้จังหวะการหายใจของฝูงปลา Dunkleosteus ลอยตัวเหมือนก้อนหินมหึมาที่มีชีวิต ปริบตาที่มันเร่งครีบถางและโคลงตัวอย่างแม่นยำ น้ำรอบๆ จะถูกบีบจนเกิดคลื่นกระแทกสั้นๆ เหมือนเสียงหายใจแรงของสัตว์ยักษ์ สั้น รวดเร็ว และเด็ดขาด ขอบหินปะการังโบราณทอดยาวเหมือนกำแพงเมืองใต้น้ำ ถ้ำตะกอนสีสนิมซ่อนฝูงปลาเล็กที่อาศัยความมืดพรางภัย แต่ความมืดกลับเป็นฉากหลังชั้นดีให้เงากะโหลกสวมเกราะเข้าใกล้อย่างไม่ถูกรู้ตัว เมื่อระยะเหมาะสมมาถึง เหยื่อจะเห็นเพียงประกายวาวของแผ่นกระดูกที่ขยับอ้า ไม่ใช่ฟันซี่เล็กนับร้อยนับพัน หากเป็นใบมีดคู่หนาที่ประกบกันด้วยแรงมหาศาล เสี้ยววินาทีนั้นเนื้อและเกล็ดถูกตัดออกจากกันอย่างสะอาด โลกทั้งใบของเหยื่อดับลงเหมือนตะเกียงในลมกรรโชก นอกจากจังหวะที่เฉียบคม Dunkleosteus ยังขยายอิทธิพลของมันด้วยพื้นที่ที่มันครอบครอง ขอบอ่าวตื้นที่อุ่นและอุดมด้วยแพลงก์ตอนคือครัวเปิดกลางทะเลของมัน รอยกัดในเกราะของปลาเกราะตัวอื่นที่พบในชั้นหิน บอกเล่าถึงความจริงง่าย ๆว่า แม้แต่ผู้สวมเกราะก็ใช่ว่าจะปลอดภัย ผู้ครองอ่าวไม่เพียงล่าผู้อื่น หากยังกล้าท้าทายเงาของตัวเองเมื่อเส้นเขตแดนทับซ้อน ใต้ผิวน้ำที่เงียบสงัด บางครั้งทะเลทั้งผืนก็สั่นสะเทือนเพราะการปะทะของมีดกระดูกกับเกราะหนา บทเรียนสั้นๆ เกี่ยวกับอำนาจและผลลัพธ์ เหนือผิวน้ำลมอุ่นพัดผ่านอ่าวที่ไม่มีนกให้ร้อง ไม่มีต้นสนให้โอนเอน แต่ใต้น้ำชีวิตกำลังเร่งเครื่องอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน สายวิวัฒนาการแตกแขนงเป็นพุ่มใหญ่ ปลาเรียนรู้จะว่ายน้ำเร็วขึ้น แข็งแรงขึ้น หรือซ่อนเก่งขึ้น ผู้ล่ารู้จักรอเวลา นิ่งเพื่อคมกว่า และใช้ความแน่วแน่แทนความวู่วาม Dunkleosteus ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นเพียงสัตว์ใหญ่ หากเกิดมาเพื่อเป็นเงื่อนไขให้โลกทั้งใบต้องเลือกว่าจะอยู่รอดแบบไหน และนี่คือเวทีของมัน ทะเลดีโวเนียนที่สว่างด้วยฝุ่นแสงและขุ่นด้วยความหิว การแสดงเพิ่งเริ่ม เมื่อม่านแพลงก์ตอนเปิดออก ผู้ชมทั้งอ่าวจะรู้จักชื่อที่ออกเสียงยากแต่จดจำง่าย ชื่อที่เมื่อถูกเอ่ยเบาๆก็หนักเหมือนเกราะ Dunkleosteus ราชันเกราะเหล็ก ผู้ครองผืนน้ำด้วยความเงียบสงัดอันเด็ดขาด เรื่องราวของมันจะไม่ใช่เพียงชีวประวัติของสัตว์ชนิดหนึ่ง หากเป็นบันทึกบทใหม่ของโลก ที่บอกว่าตั้งแต่นี้ไปการหายใจของฝูงปลาเล็กจะไม่เป็นจังหวะเดิมอีกต่อไป หากเราสามารถย้อนเวลากลับไปยืนอยู่ใต้ทะเลดีโวเนียน แล้วได้เห็น Dunkleosteus ใกล้ๆ สิ่งแรกที่สะดุดตาและทำให้หัวใจเต้นแรง คงหนีไม่พ้นหัวของมัน ไม่ใช่เพราะมันใหญ่จนเหมือนกำแพงน้ำเคลื่อนที่ได้เท่านั้น แต่เพราะหัวนั้นถูกปกคลุมด้วยเกราะกระดูกหนาหนักเป็นแผ่นๆ ราวกับช่างตีเหล็กในยุคโบราณลงมือสร้างให้กับนักรบในตำนาน แผ่นกระดูกเหล่านี้ซ้อนต่อกันเป็นโครงป้องกันกะโหลกและขากรรไกร แบ่งเป็นชิ้นที่ขยับได้เล็กน้อย เพื่อให้การอ้าปากทำได้รวดเร็ว แต่แข็งพอจะกันการโจมตีจากสัตว์ใดก็ตาม ที่บังอาจโผล่เข้ามาใกล้ เมื่อมองในรายละเอียด แผ่นเกราะเหล่านี้ไม่ได้เรียบสนิทเหมือนโลหะหล่อ แต่เต็มไปด้วยรอยเส้นและร่องที่เกิดจากเส้นเลือดฝังอยู่ภายใน เนื้อกระดูกของมันมีโครงสร้างพิเศษ คล้ายเสริมความแข็งแรง แต่ยังคงน้ำหนักพอให้เคลื่อนไหวได้ ไม่ใช่เพียงเครื่องป้องกันเท่านั้น แต่เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจที่บอกว่า นี่คือราชันแห่งผิวน้ำ และสำหรับนักบรรพชีวินวิทยา เกราะหัวเหล่านี้ยังเป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้เรารู้จัก Dunkleosteus เพราะเนื้อเยื่อและกระดูกส่วนอื่น สลายหายไปตามกาลเวลา ทิ้งไว้เพียงหัวเหล็กมหึมาที่ทนทานพอจะฝังอยู่ในหินตะกอนนับร้อยล้านปี แต่ถ้าหัวคือเกราะ ขากรรไกรก็คือดาบสังหาร Dunkleosteus ไม่มีฟันจริงๆ แบบสัตว์นักล่าส่วนใหญ่ มันใช้ขอบกระดูกของขากรรไกรล่างและบนที่แหลมคมราวกับใบมีดคู่หนึ่ง เมื่อมันงับ เหยื่อจะถูกแรงกดที่นักวิทยาศาสตร์ประเมินว่าอาจสูงถึงกว่า หกพัน นิวตัน ตัดผ่านร่างในชั่วพริบตา ความคมของขอบกระดูกนี้ยังคงรักษาได้ด้วยการขัดตัวเอง ทุกครั้งที่มันปิดปาก ขอบบนและล่างจะเสียดสีกันจนคมเหมือนมีดที่ลับอยู่เสมอ กลไกการอ้าปากของ Dunkleosteus เป็นอีกสิ่งที่ทำให้มันน่ากลัวกว่าผู้ล่าหลายชนิดในยุคเดียวกัน ข้อต่อพิเศษระหว่างแผ่นเกราะหัวและกระดูกขากรรไกร ช่วยให้มันงัดปากอ้าได้กว้างและรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ ในเวลาไม่ถึงหนึ่งในห้าวินาที ปากจะอ้าเต็มที่ พร้อมดูดน้ำและเหยื่อเข้าสู่ปากเหมือนแรงดูดของหลุมดำใต้น้ำ จากนั้นขากรรไกรจะปิดลงด้วยเสียงกระแทกหนัก ที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดในรัศมีใกล้พอจะหลบพ้น ลองนึกภาพฝูงปลากระดูกแข็งเล็กๆว่ายหากินอยู่ท่ามกลางป่าใต้ทะเลสาหร่ายโบราณ ความเงียบครอบงำจนจู่ๆน้ำตรงหน้าก็เหมือนถูกฉีกออก เสียงปึกหนักแน่นดังขึ้นพร้อมแรงสั่นไหวพานตะกอน เหยื่อที่เคยว่ายอยู่เมื่อครู่หายไป เหลือเพียงเศษเกล็ดลอยวนอยู่ในน้ำราวกับฝุ่นแก้ว Dunkleosteus ไม่ต้องกัดซ้ำสอง ครั้งเดียวก็เพียงพอที่จะจบชีวิต และส่งร่างตรงเข้าสู่กระเพาะอาหาร สิ่งที่น่าสนใจคือ กลยุทธ์การล่าของมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่การโจมตีเหยื่อเล็ก Dunkleosteus สามารถงับทะลุเกราะหนาของแพลโคเดิร์มตัวอื่นได้ และบ่อยครั้งมันก็ไม่ลังเลที่จะล่าพวกเดียวกันเองด้วย ร่องรอยรอยกัดบนเศษเกราะที่พบในชั้นหินบ่งชี้ว่า การต่อสู้ระหว่าง Dunkleosteus ด้วยกันอาจเกิดขึ้นบ่อย ไม่ว่าจะเป็นการแย่งเขตล่า หรือการแสดงอำนาจเหนือคู่แข่ง การมีเกราะหัวหนาและมีดกระดูกคมทำให้ Dunkleosteus เหมือนผสมร่างระหว่างรถถังกับเครื่องตัดไฮเทคในร่างปลายักษ์ และในทะเลดีโวเนียนที่ยังไม่มีสัตว์นักล่าขนาดมหึมาแบบฉลามขาวยุคปัจจุบัน มันแทบจะอยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร โดยไม่มีใครท้าทาย ใต้ผิวน้ำทะเลดีโวเนียน เสียงและการเคลื่อนไหวคือความลับของการอยู่รอด Dunkleosteus รู้ดีว่าความใหญ่โตของมันเป็นทั้งข้อได้เปรียบและจุดอ่อน เพราะแม้จะไม่มีใครอยู่เหนือมันในห่วงโซ่อาหาร แต่การปรากฏตัวอย่างเปิดเผยก็อาจทำให้เหยื่อหนีไปก่อนที่มันจะลงมือ การล่าแบบซุ่มโจมตีจึงเป็นหัวใจของกลยุทธ์ และมันก็เป็นปรมาจารย์แห่งการหายไปในเงามืดของทะเล ร่างกายที่ปกคลุมด้วยเกราะแข็งอาจดูเหมือนจะทำให้เคลื่อนไหวช้า แต่ Dunkleosteus มีลำตัวส่วนหลังยาวและทรงพลัง กล้ามเนื้อบริเวณหางและครีบหลังทำให้มันสามารถพุ่งตัวด้วยความเร็วสูงในระยะสั้นๆ ได้เหมือนลูกธนูที่ถูกดึงจนตึงแล้วปล่อยออก มันมักจะใช้กลยุทธ์เข้าใกล้เหยื่ออย่างช้าๆ โดยอาศัยสาหร่ายสูงหรือผนังหินใต้ทะเลบังตัว จากนั้นจึงระเบิดความเร็วในชั่ววินาทีสุดท้าย หนึ่งในจุดเด่นของ Dunkleosteus คือแรงดูดขณะอ้าปาก ลองจินตนาการถึงการดึงกระบอกลูกสูบขนาดมหึมาใต้น้ำ น้ำจะไหลเข้าพร้อมทุกสิ่งที่อยู่ในเส้นทาง เหยื่อไม่ทันได้หันตัวหนี ก็ถูกกระแสน้ำพัดเข้าสู่คมกระดูก เหมือนถูกดูดเข้าไปในกรงเล็บเหล็ก เมื่อปากปิดลง ความมืดและแรงบดขยี้จะเป็นสิ่งสุดท้ายที่เหยื่อสัมผัส มันไม่ได้ล่าเพียงแค่ปลากระดูกแข็งขนาดเล็ก แต่ยังรวมถึงสัตว์เกราะโบราณอื่นอย่างโบทิโรเลปิส หรือแม้แต่ Dunkleosteus ตัวเล็กกว่า การพบเศษกระดูกของปลาเกราะชนิดต่างๆ ที่มีรอยกัดทะลุอย่างแม่นยำในชั้นหินโบราณ เป็นหลักฐานชัดเจนว่า Dunkleosteus ไม่เกรงใจใคร แม้กระทั่งเผ่าพันธุ์ของตนเอง การกินกันเองอาจไม่ใช่เรื่องของความโหดเหี้ยมเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของการแข่งขันในทะเลที่เต็มไปด้วยนักล่า หากไม่ล่าก็อาจกลายเป็นเหยื่อได้เช่นกัน บางครั้งมันเลือกใช้วิธีดันและบดกับเหยื่อเกราะหนา มันจะพุ่งเข้าชนด้านข้างของเป้าหมายเพื่อทำให้เสียสมดุล ก่อนจะใช้ขอบกรามกระแทกซ้ำตรงจุดอ่อน เหยื่อที่ไม่ตายในจังหวะแรก ก็จะถูกกัดซ้ำจนเกราะแตกและเนื้อภายในฉีกขาด กลยุทธ์นี้ทำให้มันจัดการกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักวิทยาศาสตร์บางคนตั้งสมมติฐานว่า Dunkleosteus อาจมีพฤติกรรมล่าเป็นคู่หรือเป็นกลุ่มเล็กๆ แม้เราไม่มีหลักฐานตรงชัดเจน แต่การรวมกลุ่มของนักล่าขนาดใหญ่เพื่อไล่ต้อนเหยื่อให้ติดมุมใต้น้ำเป็นสิ่งที่พบในปลาบางชนิดปัจจุบัน ถ้าจริง นั่นจะทำให้ Dunkleosteus ยิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีก เพราะไม่เพียงแต่มันจะมีพลังทำลายล้างสูงเพียงตัวเดียว แต่ยังอาจประสานงานกับเพื่อนร่วมฝูง เพื่อเพิ่มโอกาสสำเร็จในการล่าอีกด้วย และในความเงียบของทะเลยุคโบราณ Dunkleosteus ก็เป็นดั่งเงาที่คลืบคลานเข้ามาโดยไม่มีสัญญาณเตือน เหยื่อจะรู้ตัวก็ต่อเมื่อสายเกินไป เมื่อทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นความมืด และแรงบดขยี้จากกรรไกรเหล็ก ท้องทะเลในยุคดีโวเนียน เปรียบเสมือนจักรวรรดิที่ไม่มีผู้ปกครองเพียงหนึ่งเดียว แต่ Dunkleosteus กลับเป็นเสมือนขุนศึกสูงสุดในทุกพื้นที่ที่มันอาศัยอยู่ จากซากฟอสซิลที่พบกระจายกว้าง ทั้งในอเมริกาเหนือ ยุโรป แอฟริกาเหนือ ไปจนถึงรัสเซีย เราทราบว่ามันเป็นสัตว์นักล่าที่สามารถปรับตัวกับสภาพแวดล้อมได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตื้นที่เต็มไปด้วยแนวปะการังโบราณ หรือทะเลเปิดที่ลึกและมืด อาณาเขตของมันกว้างใหญ่ เพราะไม่จำกัดอยู่กับสภาพน้ำแบบใดแบบหนึ่ง Dunkleosteus สามารถแหวกว่ายในกระแสน้ำแรง พักพิงตามผนังหินใต้น้ำ หรือออกหากินในพื้นที่โล่ง ที่ใดมีเหยื่อที่นั่นก็เป็นบ้านของมัน ความสามารถนี้ทำให้มันขยายอิทธิพลครอบคลุมหลายระบบนิเวศ จนแทบไม่มีพื้นที่ใดในท้องทะเลที่ปราศจากเงาของมัน ในบางแหล่ง นักวิทยาศาสตร์พบซาก Dunkleosteus หลายตัวในพื้นที่เดียวกัน ซึ่งอาจบ่งบอกถึงจุดรวมตัวชั่วคราวในช่วงฤดูวางไข่ หรือฤดูล่า อาจเป็นชายฝั่งตื้นที่มีเหยื่อชุกชุม หรือบริเวณปากแม่น้ำที่น้ำพัดพาสารอาหารลงทะเลทำให้ฝูงปลามากมายมาอาศัย และกลายเป็นโต๊ะอาหารขนาดมหึมาของนักล่าเกราะเหล็กนี้ สำหรับสัตว์อื่น ๆ การเข้าไปในอาณาเขตของ Dunkleosteus คือการเสี่ยงตาย มันไม่เพียงปกป้องพื้นที่ล่า แต่ยังไม่ลังเลที่จะไล่ต้อนหรือโจมตีผู้บุกรุก แม้จะเป็นนักล่าระดับรองที่มีขนาดใหญ่ เช่นปลาฉลามโบราณบางชนิด พวกมันมักเลือกหลีกเลี่ยงปะทะโดยตรง เพราะแรงกัดมหาศาลของ Dunkleosteus สามารถทะลุเกราะหรือกระดูกได้ภายในชั่วพริบตา อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ว่าทุกชีวิตในทะเลจะหวาดกลัวมัน บางสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่ว่องไว อาจอาศัยอยู่ในพื้นที่เดียวกัน โดยใช้ความเร็วและการซ่อนตัวเป็นเกราะป้องกันธรรมชาติ พวกมันจะปรับพฤติกรรมให้ล่าอาหารในเวลาที่ Dunkleosteus ไม่ออกหากิน เพื่อลดโอกาสเผชิญหน้ากับนักล่าอันดับหนึ่งนี้ ในสายตาของผู้ที่มองจากปัจจุบัน อาณาเขตของ Dunkleosteus อาจดูโหดร้ายและป่าเถื่อน แต่สำหรับมันแล้วนี่คือวิถีชีวิต จักรวรรดิที่ก่อร่างขึ้นจากความแข็งแกร่ง ความเร็ว และสัญชาตญาณเอาชีวิตรอด การครองทะเลไม่ใช่เรื่องของอำนาจเพียงอย่างเดียว แต่คือการรักษาสมดุลของความเป็นผู้ล่า และผู้ถูกล่าในยุคที่ธรรมชาติยังไม่ปราณีใคร แม้ว่า Dunkleosteus จะเป็นนักล่าทรงพลังที่สุดแห่งยุคดีโวเนียน แต่ท้องทะเลไม่เคยปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับใคร even for the king itself. ธรรมชาติไม่เคยหยุดสร้างคู่แข่ง และในห้วงน้ำกว้างใหญ่ ก็มีบางสิ่งที่พร้อมจะท้าทายอำนาจของมันอยู่เสมอ ศัตรูโดยตรงของ Dunkleosteus ไม่ได้มีมากนัก ส่วนใหญ่คือสัตว์นักล่าขนาดใหญ่ ที่มีพละกำลังพอจะต่อกรกับมันได้ หนึ่งในนั้นคือปลาฉลามโบราณตระกูลคลาโดเซลาเช่ แม้จะเล็กกว่าและไม่มีกระดูกเกราะ แต่พวกมันมีความเร็วสูง และสามารถใช้ความคล่องแคล่วเข้าจู่โจมจากมุมที่ Dunkleosteus คาดไม่ถึง ในบางกรณีอาจรวมกลุ่มกันล้อมเหยื่อทำให้ Dunkleosteus ต้องถอย ถ้าถูกโจมตีพร้อมกันหลายทิศทาง นอกจากนี้ยังมีนักล่าเกราะแข็งอื่น ๆ เช่น Bothriolepis ซึ่งแม้จะไม่ใช่ผู้ล่าโดยตรง แต่มีกระดองหนาและลักษณะกายที่สามารถป้องกันการกัดในระดับหนึ่ง หาก Dunkleosteus เจอกับสัตว์เหล่านี้ในสภาวะที่อาหารขาดแคลน การปะทะก็อาจเกิดขึ้นได้ และไม่ใช่ทุกครั้งที่ Dunkleosteus จะได้เปรียบเต็มที่ เพราะกระดูกเกราะหนาและรูปร่างเตี้ยแบนของคู่ต่อสู้บางชนิดทำให้การกัดทะลุเป็นเรื่องยาก อย่างไรก็ตาม ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดของ Dunkleosteus อาจไม่ใช่สัตว์ใด ๆ แต่เป็นธรรมชาติของมันเอง เมื่อมันต้องต่อสู้กับความหิว ความเหนื่อยล้า และการบาดเจ็บจากการล่าอย่างต่อเนื่อง แม้กระดูกเกราะจะป้องกันอวัยวะสำคัญได้ แต่ร่างกายส่วนอื่นเช่นครีบหรือหาง ยังคงเสี่ยงต่อการถูกกัดขาดหรือฉีก ซึ่งอาจทำให้ความเร็วลดลง และสำหรับนักล่า ความช้าลงเพียงเสี้ยววินาทีก็อาจหมายถึงความตาย บ่อยครั้งที่ Dunkleosteus อาจเผชิญหน้ากับสมาชิกชนิดเดียวกัน ในการต่อสู้แย่งชิงอาณาเขตหรือแหล่งอาหาร การปะทะกันระหว่างยักษ์เกราะเหล็กทั้งสอง ไม่ต่างจากการชนกันของเรือรบ พลังการกัดและแรงประทะมหาศาลสามารถทิ้งบาดแผลลึกจนทะลุเกราะได้ การต่อสู้เช่นนี้ไม่เพียงตัดสินด้วยพละกำลัง แต่ยังรวมถึงความอดทนและประสบการณ์ล่า และในบางครั้ง Dunkleosteus ก็ต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่ไม่มีร่างกายให้มองเห็น ภัยคุกคามจากสภาพแวดล้อม เช่นการเปลี่ยนแปลงของกระแสน้ำ การลดลงของออกซิเจนในน้ำ หรือการล่มสลายของระบบนิเวศเมื่อสายใดสายหนึ่งของห่วงโซ่อาหารหายไป เหล่านี้คือตัวแปรที่แม้แต่นักล่าอันดับหนึ่งก็ไม่สามารถควบคุมได้ ถึงอย่างนั้น Dunkleosteus ก็ยังยืนหยัดในฐานะตำนานของยุคดีโวเนียน เพราะแม้จะเผชิญกับศัตรูทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น มันก็สามารถอยู่รอดและครองอำนาจได้นานนับล้านปี ก่อนจะหายไปพร้อมกับการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่ปิดฉากยุคของมันลง Dunkleosteus ไม่ได้เป็นเพียงสัตว์นักล่าที่อาศัยแต่กำลังและเกราะป้องกัน แต่ยังเป็นนักวางแผนที่ใช้สภาพแวดล้อม และความได้เปรียบทางกายภาพให้เกิดประโยชน์สูงสุด รูปร่างใหญ่โตและกรามทรงพลัง อาจทำให้มันดูช้าในสายตาของนักวิทยาศาสตร์ยุคปัจจุบัน แต่หลักฐานทางฟอสซิลและการจำลองคอมพิวเตอร์ ชี้ว่ามันสามารถเร่งความเร็วระยะสั้นได้รวดเร็วอย่างน่าประหลาด พอจะปิดระยะกับเหยื่อก่อนที่อีกฝ่ายจะรู้ตัว หนึ่งในกลยุทธ์ที่ Dunkleosteus ใช้บ่อยคือ การซุ่มโจมตีในพื้นที่ที่มีโขดหิน หรือสาหร่ายน้ำลึกปกคลุม ร่างที่ใหญ่แต่ลู่ไปกับกระแสน้ำช่วยให้มันกลมกลืนกับสภาพรอบข้าง จากนั้นเพียงแค่แรงกระชากไม่กี่วินาที มันก็สามารถเข้าสู่ระยะโจมตี และใช้แรงกัดมหาศาลปิดฉากการล่า จุดเด่นที่สุดคือระบบกรามที่สามารถสร้างแรงกดได้สูงถึง แปดพัน ปอนด์ต่อตารางนิ้ว กรามบนและล่างเชื่อมต่อด้วยระบบข้อกระดูกซับซ้อนทำให้สามารถดีดกรามออกไปข้างหน้าได้ในเสี้ยววินาที จากนั้นปิดกลับด้วยความแรงพอจะบดกระดองของสัตว์น้ำเกราะแข็ง หรือแม้แต่กระดูกของปลานักล่าอื่นให้แตกกระจาย Dunkleosteus ยังรู้จักใช้พฤติกรรมการข่มขู่เพื่อสร้างความได้เปรียบ เช่น การอ้าปากโชว์แผ่นกระดูกคมราวใบมีด และลำตัวเกราะเงาวับที่สะท้อนแสงน้ำลึก การกระทำนี้อาจทำให้คู่แข่งถอยหนีโดยไม่ต้องต่อสู้จริง ลดความเสี่ยงจากการบาดเจ็บ บางครั้งมันอาจใช้กลยุทธ์ตัดเส้นหนีโดยเล็งไปที่ครีบหรือหางของเหยื่อก่อน ทำให้เหยื่อสูญเสียความเร็วและความสามารถในการควบคุมทิศทาง จากนั้นจึงตามปิดฉากอย่างง่ายดาย วิธีนี้มีข้อดีคือไม่ต้องใช้แรงมากเท่าการโจมตีเกราะหรือกระดองโดยตรง แต่ยังคงได้ผลลัพธ์ที่เด็ดขาด สิ่งที่ทำให้ Dunkleosteus ครองตำแหน่ง Apex Predator ได้นานคือ ความสามารถในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมล่าตามสถานการณ์ มันสามารถไล่ล่าอย่างดุดันเมื่อเหยื่ออยู่ในที่โล่ง หรือรอคอยอย่างใจเย็นในซอกมืดของทะเลลึกเมื่อโอกาสยังไม่เหมาะ ความยืดหยุ่นนี้คือสิ่งที่ทำให้มันอยู่เหนือคู่แข่ง และทำให้ชื่อของมันยังคงดังกระก้องในประวัติศาสตร์วิวัฒนาการ แม้ว่า Dunkleosteus จะถูกจดจำในฐานะนักล่าผู้ดุร้าย แต่อีกด้านหนึ่งของชีวิต มันก็เต็มไปด้วยจังหวะที่ช้าลง และซับซ้อนกว่าการไล่ล่าเพียงอย่างเดียว ในแต่ละวันมันต้องจัดสรรเวลาเพื่อหาอาหาร พักฟื้นร่างกาย และหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าที่ไม่จำเป็นกับนักล่าขนาดใหญ่ตัวอื่น แม้จะอยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร แต่ทะเลโบราณไม่ได้ปลอดภัยเสมอไป จากการศึกษารูปแบบการเติบโตของฟอสซิล นักวิทยาศาสตร์คาดว่า Dunkleosteus ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการลอยตัวในระดับน้ำกลางถึงลึก คอยตรวจจับความเคลื่อนไหวของเหยื่อผ่านคลื่นน้ำ และแรงสั่นสะเทือนที่ส่งผ่านกระดูกเกราะบนหัว การเคลื่อนไหวที่ช้าและมั่นคงในช่วงเวลานี้ ช่วยประหยัดพลังงาน และเปิดโอกาสให้มันรักษาระยะห่างจากคู่แข่งหรือผู้บุกรุก ในด้านสังคม Dunkleosteus อาจไม่ได้มีฝูงที่เหนียวแน่นเหมือนสัตว์เลี้ยงลูกน้ำนม แต่มีหลักฐานบ่งชี้ว่า พวกมันอาจรวมตัวเป็นกลุ่มหลวมๆในพื้นที่ที่มีเหยื่อชุกชุม การรวมตัวนี้อาจเป็นเพียงการใช้ทรัพยากรร่วมกัน หรือเพื่อจับคู่ในฤดูผสมพันธุ์ การพบฟอสซิลหลายตัวในพื้นที่เดียวกัน บ่งบอกว่าพวกมันอาจไม่ใช่นักล่าเดี่ยวตลอดชีวิตอย่างที่เคยเชื่อกันมา ช่วงเวลาพักผ่อนก็สำคัญ Dunkleosteus อาจหามุมสงบใกล้แนวโขดหิน หรือพื้นทะเลที่มีกระแสน้ำอุ่นพัดผ่านเพื่อพักฟื้นร่างกาย พฤติกรรมนี้ช่วยให้ระบบกล้ามเนื้อและเกราะแข็ง ฟื้นสภาพพร้อมสำหรับการล่าในครั้งถัดไป ในช่วงนี้มันจะลดการเคลื่อนไหวให้น้อยที่สุด และใช้เกราะหนาป้องกันตัวจากภัยคุกคาม แม้จะเป็นนักล่าผู้โดดเดี่ยวในหลายช่วงเวลา แต่เมื่อมีการเผชิญหน้ากับ Dunkleosteus ตัวอื่นในพื้นที่เดียวกัน การปะทะกันอย่างรุนแรงก็ไม่ใช่เรื่องแปลก โดยเฉพาะเมื่อต้องแย่งสิทธิ์ในอาณาเขตหรือคู่ผสมพันธุ์ การต่อสู้เช่นนี้อาจจบลงด้วยบาดแผลลึกจากกรามทรงพลัง แต่ก็มีบางครั้งที่เพียงการอ้าปาก และแสดงเกราะเงาสะท้อนแสงก็มากพอที่จะทำให้คู่แข่งถอยหนี ชีวิตประจำวันของ Dunkleosteus จึงเป็นการผสมผสานระหว่างการพักฟื้น การสำรวจ และการแสดงพลังเมื่อจำเป็น โลกของมันเป็นทะเลที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และแม้จะอยู่บนตำแหน่งจ่าฝูง แต่มันก็ต้องใช้สติและการปรับตัวเพื่ออยู่รอด
ในโลกที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง ไม่มีผู้ล่าคนใดอยู่ยืนยาวตลอดกาล Dunkleosteus แม้จะครองตำแหน่งจ่าฝูงแห่งท้องทะเลดีโวเนียนมานานหลายล้านปี ก็ต้องเผชิญกับแรงกดดันจากธรรมชาติที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ สิ่งแวดล้อมที่เคยอุดมสมบูรณ์ เริ่มเปลี่ยนแปลง กระแสน้ำเย็นจากขั้วโลกไหลเข้ามาแทนที่น้ำอุ่น เกิดการเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศครั้งใหญ่ เหยื่อที่มันเคยพึ่งพาลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว พร้อมกันนั้น คลื่นของผู้ล่ารุ่นใหม่ก็เริ่มปรากฏขึ้น ปลาที่มีโครงสร้างกระดูกแทนเกราะหนัก สามารถว่ายน้ำได้เร็วและคล่องตัวกว่า Dunkleosteus ทำให้มันเริ่มเสียเปรียบในการไล่ล่า และแม้เกราะจะช่วยป้องกันการโจมตี แต่ก็กลายเป็นภาระในยุคที่ความเร็วและความยืดหยุ่นคือกุญแจสู่การอยู่รอด ท้ายที่สุด Dunkleosteus หายไปจากบันทึกฟอสซิลราว สามร้อยห้าสิบแปด ล้านปีก่อน ในเหตุการณ์สูญพันธุ์ครั้งใหญ่ช่วงปลายยุคดีโวเนียน มหาสมุทรที่เคยเต็มไปด้วยเงาของอสูรเกราะเหล็ก ค่อยๆเงียบลง เหลือเพียงซากฟอสซิลที่จมอยู่ใต้ชั้นหิน รอให้กาลเวลายกขึ้นมาเปิดเผยอีกครั้ง แต่แม้ร่างกายจะสูญสลาย มรดกของ Dunkleosteus กลับยังคงอยู่ในประวัติศาสตร์วิวัฒนาการ มันคือหนึ่งในนักล่ารายแรกที่รวมพลังของเกราะและกรามเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ แรงกัดมหาศาลของมัน กลายเป็นมาตรฐานให้สัตว์นักล่ารุ่นหลังต้องเทียบเคียง ชื่อของมันยังคงถูกเอ่ยด้วยความเคารพในหมู่นักบรรพชีวินวิทยา และปรากฏในจินตนาการของผู้คนทุกยุคสมัย ภาพของ Dunkleosteus จึงไม่ใช่เพียงสัตว์โบราณที่ตายไปนานแล้ว แต่เป็นสัญลักษณ์ของพลัง ความยิ่งใหญ่ และบทเรียนจากธรรมชาติ ว่าต่อให้เราครองโลกได้ในวันนี้ วันหนึ่งคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงก็จะพัดพาเราไป เหลือเพียงเรื่องราวให้คนรุ่นหลังได้เล่าขาน
คุณกำลังฟัง RexSaga Podcast หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ